วิกฤตมันช่วงวิกฤตของฝีพายว่าแล้วหงฟ้ามหาราชได้ท่าได้ทีชิงมาได้ท่าได้ทีชิงมาหงฟ้ามหาราชบอกว่าขยับปีกยังสวยงามแล้วก็มีเกตขึ้นมานิดๆปล่อยเรือไหลเข้า
เส้นชัยสุดยอดครับขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
โอ้โหสุดยอดครับ เรือเข้าเส้นชัยกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับหงฟ้ามหาราช ร่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราชเป็นเรือชนะครับ
ลืมกดถ่ายอีกละ
สุดยอดครับพี่น้อง
หงฟ้าพายามใดลืมกดถ่ายอีกแล้ว
เรือกาฟ้าหงฟ้ามหาราช
อืม ฟ้ามหาราชยังบ่ทันได้แพ้ไผนะครับ
ไม่ทีมงานเบาลำน้ำมูลครับ เรือกาฟ้า หงฟ้ามหาราช สุดยอดครับ ครับสำหรับเรือในเที่ยวต่อไปครับ สิบสองฝีพาย พื้นบ้านทั่วไปครับ
ครับ
ร่องน้ำแดงเขาวงนาวาวิธีสปอร์ต
ร่องน้ำน้ำเงิน
เทพบุตรแสนเมือง
เอา
ถูกต้อง
เอาแล้วครับทีมงานวัดบึง เอฟ ซี ครับ
มันเริ่มจะขับเคี่ยวกันมาครับช่วงบ่ายๆจะขายเครียดหรือไม่
จากพนมไพรร้อยเอ็ด ถือว่าสุดยอดครับเรือสิบสองก็ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง
ครับ เอาละครับช่วงที่ระหว่างรอครับก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ผู้สนับสนุนการจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีศึกเรือยาว ของอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยสายนาเวียงอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ขอบพระคุณครับท่านผู้สนับสนุนนะครับในโครงการเรือยาวของเราครับเทศบาลตำบลกุดสิมร่วมกับอบจกาฬสินธุ์ หนึ่งแสนบาทครับวัดพระธาตุหมื่นหิน ห้าหมื่น บาทบริษัทขุมทองทรัพย์ไพศาลเสียกุยเจ๊เจี๊ยบ หนึ่งแสนบาทท่านพระครู สุทธรัตโนภาสเจ้าอาวาสวัดมงคล สองหมื่น บาทสทวิชาญทิศกระโทกวีทีสปอร์ต ห้าพัน บาทครับเสียวิรัต ห้าพัน บาทร้านหมอยาภูไทย สองพันห้าร้อย บาทร้านสมมอเตอร์ สองพันห้าร้อย บาทโรงน้ำแข็งฝนทิพย์ไอซ์ สองพันห้าร้อย บาทห้างทองมณีนพเก้า สองพันห้าร้อย บาทร้าน พี เค โมบาย สองพันห้าร้อย บาทคุณยุทธวังกรดจังหวัดพิจิตร สองพัน บาทร้านเขาวงเคเบิล สองพัน บาทร้านสิริวัฒนาสโตร์ หนึ่งพัน บาท น้ำดื่มสายทาน หนึ่งพัน บาทร้านวอวัน ร้านวอวันนิดยางยนต์ หนึ่งพัน